แวะมาดู แหนแดง ที่เอามาปลูกไว้ในกระบะปูนเนี่ย ก็กำลังสวยงามเลย เป็นแหนแดงไมโครฟิล่า เป็นพันธุ์เกษตรเขาเอามาแจกเพื่อให้เอาเกษตรกรเอาไปขยายพันธุ์ ก็เลยเอามาเนี่ยเอามาใส่กระบะปูนไว้ ก็ปลูกไปหลายบ่อแล้ว ก็โอเคนะ ก็ สวยงามเลย เติบโตได้ดี ไอเนี้ยมันมี ประโยชน์หลายอย่าง เอาไว้เลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลานิลได้หมด ก็ น่าสนใจอยู่ นะเอาปลูกเอาไว้เพื่อ ลดต้นทุนในเรื่องของการเกษตร เป็นมันช่วยได้หลายอย่าง มีประโยชน์เยอะ ของปวดประโยชน์เยอะ ก็วันนี้จะรื้อออกแล้วก็จะ ปลูกใหม่เพราะว่านี้กำลังเป็นสาวกำลังขยายพันธุ์ได้ดีมาก ก็ถ้าจะปลูกแหนแดงก็ต้องดูนะช่วงที่มันขยายพันธุ์ได้ดีที่สุดก็คือ ตอนที่มันกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่แหละ ก็เหมือนคนแหละถ้า อายุมากแล้วหรือว่า ก็ หมดสิทธิ์ขยายพันธุ์ คงเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว ตอนปลูกเดี๋ยว จะลอง ทำคลิปอีกทีก็ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนโอเคนะครับ